คำในการเทรดคืนนี้ที่จะมีการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อจะเป็นยังไงบ้าง พูดคุยกับคุณวรุตรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จาก YLG Bullion and Futures นะคะ สดกับเราทางระบบ Zoom นะคะ สวัสดีค่ะคุณวรุตค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณกีตาร์ครับ
คุณวรุตประเมินทิศทางของราคาทองคำในจังหวะที่คืนนี้จะมีตัวเลขไฮไลท์อย่างการรายงานตัวเลขเงินเฟ้ออเมริกายังไงบ้างคะ
ครับ ทองคำเริ่มมีทิศทางของการฟื้นตัวขึ้นครับคุณกีตาร์ครับ เราจะเห็นว่าราคาทองคำในช่วงที่ผ่านมาปรับตัวลงมาหลายเดือนติดต่อกันนะครับ ล่าสุดเองในช่วงต้นเดือนกันยายนนี้นะครับ ราคาทองคำเนี่ยเริ่มฟื้นตัวขึ้นมา แล้วก็ยืนเหนือระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้อย่างมั่นคงนะครับ หากไปดูในรายสัปดาห์ครับ เราพบว่า สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา ราคาทองคำยกโลหรือยกระดับต่ำสุดขึ้นนะครับ ก็สะท้อนให้เห็นครับว่าเริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามายังตัวตลาดทองคำถือว่าค่อนข้างแปลกนะครับ เพราะว่ากระแสการคาดการณ์เกี่ยวกับการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐในระดับ เจ็ดสิบห้า basis point ยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงกดดันในส่วนของตัวทองคำนะครับ แต่ดูเหมือนว่าปัจจัยดังกล่าวเนี่ยนักลงทุนมองว่าอาจจะไปส่งผลกระทบเชิงลบต่อการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจกับทางฝั่งสหรัฐมากกว่าครับ แนวโน้มการขึ้นดอกเบี้ยในระดับที่ค่อนข้างมากของธนาคารกลางสหรัฐอาจจะทำให้เกิดภาวะอัตราการว่างงานที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับ แล้วก็มีความเสี่ยงมากขึ้นที่จะทำให้เกิดสัญญาณของภาวะโดยรวมของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่อาจจะเข้าสู่ภาวะชะลอตัวหรือภาวะถดถอย ความวิตกกังวลดังกล่าวครับ เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยเลือกที่จะขายในส่วนของดอลลาร์สหรัฐออกมานะครับ เราจะเห็นค่อนข้างชัดครับว่าดอลลาร์เนี่ยลดระดับลงมาจากบริเวณ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยเก้า แล้วก็ปัจจุบันอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยแปด ต่อดอลลาร์นะครับ สัญญาณดังกล่าวก็เลยทำให้ทองคำเริ่ม rebound หรือฟื้นตัวขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่นักลงทุนในฝั่งทองคำหวังก็คือการที่เฟด จะขึ้นดอกเบี้ยในทิศทางที่ชะลอตัวลงนะครับ แม้ว่าการประชุมของเฟดในวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กันยายน จะมีการคาดการณ์ครับว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยในระดับ เจ็ดสิบห้า basis point แต่ถ้าเงินเฟ้อในคืนนี้มีสัญญาณของการลดระดับหรือชะลอลงมานะครับ ก็มีความหวังครับว่าการประชุมอีก สอง ครั้งที่เหลือภายในปีนี้นะครับ เฟดเองก็อาจจะมีสัญญาณของการประกาศขึ้นดอกเบี้ยในทิศทางที่ลดลง แนวโน้มดังกล่าวทำให้มีความหวังนะครับว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสขยับหรือมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ต่อ ถ้าเฟดมีการส่งสัญญาณในลักษณะดังกล่าว หรือว่าเงินเฟ้อมีสัญญาณของการชะลอตัวลงจริงครับ
ค่ะ ถ้าตัวเลขเงินเฟ้อคืนนี้เนี่ยออกมาเป็นตัวเลขที่อาจจะต่ำกว่าคาดการณ์หรือใกล้เคียงกว่าคาดการณ์เนี่ยนะคะออทองคำก็มีโอกาสที่จะแรลลี่ขึ้นได้หลังจากนี้ หรือว่ายังต้องไปรอการประชุมของเฟดในรอบ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ถึงจะผ่านไปได้อย่างสะดวกคะคุณวรุตคะ
ครับ เรามองว่าทองคำอาจจะขึ้นได้ในระดับหนึ่งครับคุณกีตาร์แต่ว่าถ้ายังไงก็ตามเนี่ยสุดท้ายแล้วในวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กันยายนก็คือสัปดาห์หน้านะครับนักลงทุนในฝั่งทองคำเนี่ยก็จะต้องรอผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐอยู่ดีครับแต่ว่าการที่ทิศทางเงินเฟ้อประจำเดือนสิงหาคมที่มีสัญญาณของการชะลอตัวลงค่อนข้างชัดเจนนะครับหรือว่าอาจจะประกาศออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์เรามองว่าน่าจะทำให้ทองคำเนี่ยขยับหรือปรับตัวขึ้นได้จากณระดับปัจจุบันก็น่าจะได้เห็นใกล้ๆกับบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้านับจากระดับปัจจุบันณตอนนี้นะครับก็น่าจะเห็นการขยับหรือการปรับตัวขึ้นต่อประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ของตัวราคาทองคำครับ
ค่ะ แล้วคือถ้าเรามองกันไปหลังจากนี้นะคะ ตอนนี้เริ่มมีการมองว่าตัวเลขของดอกเบี้ยปลายทางของเฟดเนี่ยนะคะ มันก็ควรจะอยู่ที่ระดับประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ คือถ้าเป็นเรทดอกเบี้ยในจุดนั้นเนี่ย ผลกับทองคำเป็นยังไงบ้างคะ เพราะที่ผ่านมาเราก็คุยกันเสมอบอกว่าสิ่งที่ทองคำกลัว แล้วก็ไม่เป็นผลบวกเท่าไหร่ นั่นก็คือเรทของดอกเบี้ยที่สูง ขณะที่ทองคำเนี่ยไม่ได้ให้ผลตอบแทนในด้านดอกเบี้ยค่ะ คุณวรุต
ครับต้องต้องมองอย่างนี้ครับทองคำเนี่ยไม่ให้ผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยจริงนะครับพอดอกเบี้ยมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นหรือมีแนวโน้มจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นครับนักลงทุนก็จะขายทองคำครับแล้วก็โยกเม็ดเงินลงทุนไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยไม่ว่าจะเป็นการฝากเงินในธนาคารหรือการถือครองพันธบัตรรัฐบาลที่ให้ผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเนื่องจากเฟดเนี่ยมีการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับตลาดเริ่มซึมซับหรือรับปัจจัยต่อประเด็นของอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐที่มีการไต่ระดับหรือขยับขึ้นมาไปแล้วในระดับหนึ่งนะครับแม้ว่าที่ทางอัตราดอกเบี้ยจะมีการขยับหรือปรับตัวขึ้นต่อเพื่อเป็นการชะลอความร้อนแรงของภาวะเงินเฟ้อนะครับแต่นักลงทุนก็มองครับว่าผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลหรือตราสารหรือว่าการฝากเงินเนี่ยก็ไม่อาจจะไม่ได้ผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยที่ไต่ระดับหรือปรับตัวขึ้นไปมากกว่านี้แล้วนะครับในทางตรงกันข้ามครับอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่มีการเร่งตัวหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นทำให้เงินเฟ้อชะลอตัวลงจริงนะครับแต่อัตราการว่างงานเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นการจับจ่ายใช้สอยการบริโภคก็มีสัญญาณของการชะลอตัวลงครับเราเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าเฟดจงใจที่จะขึ้นดอกเบี้ยเพื่อให้เศรษฐกิจมี สถานการณ์หรือมีภาวะที่ชะลอตัวลงนะครับสัญญาณดังกล่าวเนี่ยทำให้หลายคนมองครับว่าการเร่งดอกการเร่งขึ้นดอกเบี้ยในระดับที่สูงกว่าที่เคยส่งสัญญาณเอาไว้นะครับทำให้เหมือนกับเฟดเนี่ยเหยียบเบรกแต่เหยียบเบรกแรงก็อาจจะทำให้เกิดภาวะชะงักงานหรือพูดง่ายๆว่าเหมือนเรานั่งรถก็อาจจะหัวทิ่มไปข้างหน้าหรือผงกไปข้างหน้านะครับสัญญาณดังกล่าวเนี่ยทำให้หลายคนเริ่มหันมามองทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับแม้ว่าทิศทางดอกเบี้ยนโยบายจะค่อยๆไต่ระดับหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นแต่นักลงทุนเนี่ยก็ไม่ได้เลือกที่จะเข้าไปถือครองตราสารหรือสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยแล้วครับเพราะกังวลว่าเศรษฐกิจจะเข้าสู่ภาวะชะลอตัวหรือภาวะถดถอย ก็เลยแบ่งเม็ดเงินลงทุนบางส่วนกลับเข้ามาถือครองทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับเราจะเราจึงเริ่มเห็นภาวะของการที่ทองคำเนี่ยมีการเคลื่อนไหวเป็นไปในทิศทางเดียวกับทิศทางอัตราดอกเบี้ยนะครับก็คือดอกเบี้ยขึ้นแต่ทองคำก็ขยับหรือปรับตัวขึ้นด้วยครับแนวโน้มดังกล่าวสะท้อนให้เห็นครับว่านักลงทุนเนี่ยมีความวิตกกังวลต่อภาวะเศรษฐกิจที่จะถดถอยมากยิ่งขึ้นนะครับความวิตกกังวลในลักษณะของการกังวลต่อแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจที่เข้าสู่ภาวะถดถอยมากยิ่งขึ้นทำให้นักลงทุนกลับเข้ามาถือครองในส่วนของสินทรัพย์ปลอดภัยเราจะเห็นนะครับว่าการที่นักลงทุนเข้ามาถือครองสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างเช่นพันธบัตรรัฐบาลหรือว่าทองคำ ก็จะทำให้ บอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนในตัวพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยเริ่มลดระดับ ลงมาหรือว่าเป็นลักษณะของการลดระดับลงมานะครับซึ่งการที่มีนักลงทุนให้ความสนใจเข้าไปถือครองตัวพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเยอะๆดังนั้นเนี่ยพอมีความต้องการถือครองมากๆนะครับเนื่องจากความวิตกกังวลต่อภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวบอนด์ยิลด์หรือผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยก็จะเริ่มลดระดับต่ำลงแม้ว่าเฟดเองจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับสัญญาณดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้ผลตอบแทนในรูปแบบของตัวพันธบัตรรัฐบาลเริ่มมีการปรับระดับหรือลดระดับลงมานะครับแล้วก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยมีความสนใจในฝั่งของตัวทองคำมากขึ้นครับ
ค่ะคุณวรุตอธิบายแบบเห็นภาพชัดเจนมากคือดังนั้นเนี่ยความกลัว recession นะคะตอนนี้มันอาจจะมองไปไกลมากกว่าเรื่องของดอกเบี้ยที่เป็นขาขึ้นแล้วนะคะเรื่องของความกลัว
ครับ
recession ก็ทำให้คนสนใจทองคำในฐานะที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยดังนั้นในจังหวะนี้เนี่ยนะคะความกลัว recession เนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่ที่อเมริกาแล้วนะคะที่ยุโรปตอนนี้ก็เห็นชัดมากแล้วก็สัญญาณก็ดูเหมือนจะชัดเจนกว่าอเมริกาด้วยซ้ำไปนะคะจังหวะของการที่เขาจะไปลงทุนหรือว่าไปถือครองทองคำเนี่ยตอนนี้คุณวรุตแนะนำยังไงคะในการที่นักลงทุนจะเข้าไปเก็บทอง
ครับ ต้องบอกว่าแม้ว่าทองคำจะมีแรงซื้อหรือมีการดีดตัวกลับนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่นักลงทุนในฝั่งทองคำเนี่ยจับตาเพื่อใช้คาดการณ์แนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำในระยะถัดไปก็คือการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐซึ่งจะประกาศอัตราดอกเบี้ยนโยบายในครั้งนี้นะครับแล้วก็นักลงทุนเนี่ยจะตีความของผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐต่อการคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยนโยบายในครั้งถัดไปด้วยนะครับก็ถ้าเราเห็นโมเมนตัมหรือทิศทางของการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐนะครับเราก็จะพอคาดการณ์ทิศทางหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำในระยะถัดไปได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแม้ว่านักลงทุนในฝั่งทองคำจะเริ่มเข้ามาหันเข้ามาสะสมหรือถือครองทองคำเพิ่มจนราคาเริ่มไต่ระดับหรือปรับตัวขึ้นมานะครับแต่ประเด็นของเฟดซึ่งยังเป็นปัจจัยกดดันในส่วนของตัวทองคำอยู่ยังทำให้ทองคำขยับหรือปรับตัวขึ้นได้ไม่ไกลนะครับเราจึงเห็นภาพการแกว่งตัวหรือเคลื่อนไหวของทองคำในระยะสั้นในรูปแบบของการค่อยๆฟื้นตัวขึ้นในรูปแบบ sideway ถึง sideway up นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพฤติกรรมของราคาทองคำที่ขึ้นลงในลักษณะของฟันปลาสลับขึ้นขึ้นลงลงตามข่าวตามตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศออกมา แต่มีการยกโลหรือยกฐานระดับต่ำสุดของราคาขึ้นนะครับทำให้นักลงทุนที่ต้องการลงทุนระยะสั้นหรือการเล่นสั้นจากการแกว่งตัวของราคาทองคำสามารถทำกำไรในจังหวะดังกล่าวได้ค่อนข้างดีเพราะว่าลงทุนง่ายนะครับราคาขึ้นขึ้นลงลงแกว่งตัวในกรอบก็ซื้อที่กรอบด้านล่างไปขายที่กรอบด้านบนหรือว่าถ้านักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงอยากจะเก็บหรือสะสมทองคำเพิ่มเติมก็รอจังหวะที่ราคาทองคำอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาที่กรอบด้านล่างนะครับให้ทำการเข้าซื้อแล้วก็ตั้งจุด stop loss หรือตัดขาดทุนเอาไว้ก็ถือว่าช่วงนี้จะลงทุนง่ายหน่อยนะครับในส่วนของจุดที่อยากจะให้จับตาดูหรือพิจารณาในส่วนของการเข้าซื้อนะครับก็คือบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับเป็นกรอบด้านล่างของตัวราคาทองคำในระยะสั้นนะครับถ้าทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาไม่หลุดระดับดังกล่าวเรายังแนะนำเป็นลักษณะของการเข้าซื้อจะสะสมก็ได้หรือว่าจะเล่นสั้นเพื่อหวังไปทำกำไรที่กรอบแนวต้านด้านบนก็ได้นะครับคิดเป็นราคาเงินบาทประมาณ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ถึงระดับ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำครับช่วงนี้ค่าเงินบาทแข็งค่าด้วยนะครับถ้าซื้อทองคำในจังหวะที่ Gold Spot อ่อนตัวลงมาแล้วเงินบาทแข็งด้วยก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีที่ซื้อทองในรูปแบบของทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ที่ไม่ได้แพงมากนักครับขณะที่กรอบแนวต้านด้านบนในระยะสั้นนะครับเราให้จับตาดูบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับซึ่งเป็นกรอบ channel ของ sideway up ด้านบนครับหลายครั้งที่ทองขยับขึ้นไปชนกรอบแนวต้านด้านบนเนี่ยแล้วมักจะเกิดการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมานะครับถ้ารอบนี้ทองขึ้นไปชน หนึ่งเจ็ดสามหก อีกครั้งหนึ่งหรือคิดเป็นเงินบาทก็ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำแล้วยังไม่ได้มีปัจจัยบวกใหม่ๆหรือว่าตัว ราคาผู้ดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ เนี่ยไม่ได้ออกมาลดลง หนุนให้ทองคำ breakout หรือผ่านระดับดังกล่าวขึ้นไปได้นะครับเราแนะนำให้ขายทองคำออกมาก่อนเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงเพื่อรอเข้าซื้อที่กรอบด้านล่างแต่ในทางตรงกันข้ามครับถ้าดัชนีราคาผู้บริโภคออกมาลดระดับลงมานักลงทุนคาดการณ์ว่าเฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ยน้อยลงจนทำให้ทองผ่าน หนึ่งเจ็ดสามหก ขึ้นไปได้นะครับเรามองว่าทองน่าจะขยับขึ้นต่อไปที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นแนวต้านถัดไปก็มีลุ้นที่จะได้เห็นราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ของไทยที่ระดับ สามหมื่นหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำครับ
ค่ะ คือถ้าขึ้นไปได้ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญเนี่ยนะคะ คือทิศทางเนี่ยเปลี่ยนเทรนด์ไหมคะคุณวรุตหรือว่าเรายังต้องรอลุ้นแนวต้านถัดไปเรื่อยๆอีกเป็นลักษณะ sideway up
ครับทั้งนี้เนี่ยถ้า หนึ่งเจ็ดสามหก นะครับโดยภาพทางเทคนิคเนี่ยเรามองว่า แนวต้านดังกล่าวเนี่ยจะเป็นทิศทางของ sideway up นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าทองยืนหรือผ่านระดับดังกล่าวขึ้นไปได้ครับแนวโน้มของทองคำเนี่ยจะมีมุมมองเชิงบวกมากขึ้นในระยะสั้นเทรนของทองคำจะเปลี่ยนไปเป็นเทรนขาขึ้นนะครับการที่ทองอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาจะทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่ของปีนี้เนี่ยก็ถือว่าอาจจะเกิดขึ้นได้ค่อนข้างยากบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของปีนี้คาดว่าจะไม่ได้เห็นแล้วนะครับก็ทองเทรนหรือทิศทางของโมเมนตัมของตัวทองคำก็มีโอกาสขยับหรือมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อแต่ว่าถ้าทองเนี่ยยังไม่ผ่าน หนึ่งเจ็ดสามหก นะครับโดยภาพรวมของทองคำเนี่ยก็อาจจะมีลักษณะของการเริ่มเปลี่ยนเทรนเฉยๆจากเทรนหรือโมเมนตัมขาลงในระยะสั้นเปลี่ยนรูปแบบเป็นลักษณะของการแกว่งตัวออกด้านข้างในทิศทางที่ค่อยๆขยับขึ้นก็ ทำให้ยังมีโอกาสที่จะได้เข้าซื้อเมื่อราคาทองคำอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาที่กรอบด้านล่างอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ เห็นภาพของการเทรดการลงทุนทองคำแบบชัดเจนมากๆเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณวรุตมากเลยนะคะ พบกันวันอังคารหน้าค่ะ
ครับยิน ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ จับตานะคะ ตัวเลข